ก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้รับเงินก้อนใหญ่กันไป และในช่วงปี 2568 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมจนถึง 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสจะมีการยกย้ายออกจากภพกดุมภะของท่าน เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งประตำแหน่งอุจจาวิลาสก็เรียกว่าให้คุณให้กำลังในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางปุบปับ การเดินทางบ่อย การต้องเปลี่ยนสังคมแวดล้อม การต้องเปลี่ยนกลุ่มสังคมต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น และดาวพฤหัสมีบ้านสองหลัง พฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศของท่าน วินาศสหัชชะหมายถึงมีเกณฑ์ของการได้พบเจอเพื่อนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษา หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ บริษัทลงทุนต่างชาติ หรืออะไรที่เกี่ยวกับโครงการลับต่างๆ เกี่ยวข้องกับการเดินทางงานในหน้านะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องทิศทางเรื่องของศาสตร์เฉพาะทางงาน